วันนี้วันที่ 3 สิงหาคม 2568 ก็บันทึกเป็นความทรงจำสำหรับการเริ่มต้นในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะ ก่อนที่จะอายุครบ 40 ซึ่งเหลืออีกไม่กี่วันนะ ประมาณสัก 2 เดือน 3 เดือนนะ ก็ลองดูอีกสักครั้งหนึ่ง หลังจากพยายามมาเป็นครั้งที่ 100 <laughs> อีกหลายร้อยด้วยนะ ลองดูว่าชีวิตเกิดมาทั้งทีมันจะเอาดีไม่ได้ <laughs> มันต้องดีทั้งร่างกาย สภาพแวดล้อม การสุขภาพ การเงิน ครอบครัว จิตใจ ทุกอย่าง มันต้องพัฒนาได้ เริ่มต้นจากการพัฒนาสักอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งบันทึกความทรงจำนี้ ก็จะบันทึกไว้เพื่อบอกตัวเองว่า เราจะเต็มร้อยเต็มที่เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ <laughs> นะ เหลือเวลาอีก สิงหา กันยา ตุลา 60 วัน 60 70 80 วัน ประมาณ 80 วัน 70 ถึง 80 วัน ให้เต็มที่ <laughs> ลองดู จะเปลี่ยนอะไรตัวเองได้ <laughs> นะ 3 สิงหาคม 2568 เริ่มต้นชีวิตใหม่ 80 วัน เนี่ย บันทึกลง เอาลงไว้ในแอปแดง <laughs> ใน YouTube ลองดู